สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เบนมาเที่ยวอังกฤษนะคะ อยู่กับลูกสาวกับพี่สาว เบนจะพาไปเที่ยวในลอนดอนนะคะ เดี๋ยวเขาไปยางอยู่ลอนดอนอายแล้วก็ยังก็บิ๊กเบนเนาะ
บิ๊กเบน
อือฮึบิ๊กเบนแล้วเขาไปเที่ยวกัน เดี๋ยวเขาไปเขาจะไปแนวใดลูก
นั่งลุงลุงไปส่งแล้วก็นั่งรถไฟรถไฟไป
เออ ให้ลุงไปส่งแล้วก็นั่งรถไฟไป
ลุงไปส่งขึ้นรถไฟก่อน
ค่ะ
แล้วก็จั่งนั่งรถไฟไป
จ้าเดี๋ยวเป็นภาพไปเที่ยวด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆพาเที่ยวเมืองลอนดอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ่ายบรรยากาศให้เบิงมาเยี่ยมพี่สาวกับลูกสาวอยู่อังกฤษค่ะบ้านเพิ่นอยู่ค่ะนะคะพี่สาวกับลูกสาวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟกันเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆถึงสถานีรถไฟกันแล้ว ซื้อตั๋วก่อนนะคะ อ่า thank you ได้ตั๋วมาแล้วค่ะจักบาทลูก
สิบสามปอนด์เท่าไหร่วะสิบสามปอนด์ประมาณสิบสามปอนด์
สิบสามปอนด์
มันบอกราคาวะเออนี่ไงสิบสามปอนด์เก้าสิบ
ใส่ ใส่ไป ใส่ได้ทุกอันเลย
เออ ไปกลับไปไหนก็ได้
ไป ไปกลับใส่ได้ทั่วเลยค่ะไปทั้งวันเลยนะคะ
ทั้งวันทั้งวัน จะคุ้มอยู่คันจะไปหลายๆหม้อง
เออไป
ไปเที่ยวลอนดอนกันค่ะ
ค่ะนั่น
Yes. Now you need Feltham to East Croydon, and then it should be okay.
This is two coupons.
Yeah, so two coupons for this part.
แม่เอา ซอซอ
You get two coupons
เฮ็ดบ่เป็น
one for each side. Even.
รอรถไฟค่ะ
อีกสิบนาที อีกสิบนาทีค่ะ
สิบนาทีเหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็มาค่ะ
เฟลทัม
เรามาทันสายด่วนเลยอะ
เฟลเฟลทัมนะคะ อยู่ใกล้ๆเอ่อฮีทโรว์แอร์พอร์ตแล้วก็อยู่โซนโซนหก
อืม
โซนหกอยู่แถว นอกลอนดอนนิดนึง
เนาะ <laughs> คุณน่ะ พี่สาว
ใช่
พี่สาวเบนสวยบ่คะ
พี่สาวไม่เคยได้ขึ้นรถไฟถ้าน้องไม่มา
<laughs> พี่สาวกับลูกสาว พากันไปเที่ยว
อีกสิบนาที
<laughs> โบกโบกรถไฟ โบกรถไฟค่ะ <laughs> รอรถไฟอยู่นะคะ เหลืออีกแค่นาทีเนี่ย เหลืออีกกี่นาทีมา
แปดนาที
เหลืออีกแปดนาที ป้าหลานคุยกัน อยู่อังกฤษคืออยู่อังกฤษนำกันอยู่แต่ก็บ่ค่อยเจอกันนะคะป้ากับหลานเพิ่นก็ได้ รถไฟมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกันเนาะ
ตายาย
ไป
ไปไหนข้างไหน
มีคนหลาย
ไปขึ้นรถไฟ ดีใจ
ป้าเหมือนบีเลยอ่ะเออ
เออเหมือนน้องบีเนาะ
เหมือนบีอ่ะ
เออ จะขึ้นรถไฟค่ะ
มินิ
ขึ้นรถไฟกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เข้าลอนดอนกันเลย
ว่าป้าเหมือนบีเพราะเวลาบางที่บีก็
เวลามาจุก
มัดผมจุกคล้ายๆกับป้านะ แล้วผมผมบีมันเป็นคล้ายๆผมป้าแดงๆ
ไปแล้ว
บ่เพราะว่าเวลาหัวผม
ถึงแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะถึง
เขาอยากเขาบอกอยาก
วันเดอร์ลูครับ
ถึงแล้วจ้า
Saturday the thirtieth of September, there is no Engineering works will be taking place on the South West Railway network this weekend, Saturday the twentieth and Sunday.
ถึงแล้วนะคะ เออ เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างไปย่างอยู่ข้างล่าง ถึงลอนดอน อายแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพาเบิง ลอนดอนอายเด้อผุนอยู่ทางผุนเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิงอีกโซนหนึ่ง ใช่เขาอยากขี่มาหมุนน่ะ ขี่มาหมุน
ค่ะว่า
เขาอยากเขาอยากขี่เขาอยากขี่ อยากจะขี่ เอวเอื่อยก่อนเอื่อยเขาอยากขี่
เอาก็ขี่สิ
ไหม
ในที่สุดเราก็มาถึงลอนดอนอายแล้วค่ะ ไม่ขึ้นนะคะ
I'm going under and this time.
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขึ้น ทางขึ้นลอนดอนอายเนาะค่ะเนาะ นะคะ
Oh no, that's me. <laughs> Mummy, isn't it?
เดี๋ยวจะพาเดินไปบิ๊กเบน
It's แม่น้ำเทมค่ะ
แม่น้ำเทมเนาะ ค่ะ
And Big Ben
<laughs>
and London Eye.
เออ ให้พี่สาวพาเที่ยวค่ะวันนี้ เออ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อัญมณีสิงห์เทาเวิร์ด บ่เป็นบูดนะเวิร์ด
<laughs> เป็นพี่สาวเบนนะคะ เป็นพี่สาวแท้ๆเลยนะคะ ให้เพิ่นพามาเที่ยวเข้าในเมืองค่ะวันนี้
ไปไปน้ำกัน
อืม
London Eye
ลอนอันนี้ อันนี้
นี่ London Eye บิ๊กเบนเขากำลังก่อสร้างใหม่
แม่น้ำอะไรนะคะ
อันนี้แม่น้ำเทมค่ะ แม่น้ำเทม
แม่น้ำเทมค่ะค่ะ อ้ายคักหลายคนนะสวยงาม
แท็กซี่
เก็บภาพ <laughs> เก็บภาพอย่างเดียว นี่อ่านี่ค่ะ มาถึงลอนดอนจริงๆเด้อค่ะนี่มาถึงบิ๊กเบนแล้ว เห็นบ่คะบิ๊กเบนอยู่ข้างหลัง อา อาอา ค่ะค่ะ
นานๆเข้าลอนดอนน้องมา
<laughs> พี่พี่สาวเบนเขาเป็นคนอารมณ์ดี อารมณ์ดี ดีค่ะ ทางไหนคะโอ้จะน่ากินแท้เนี่ย โอ้อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ เออน่ากินเนาะอาหารก็หลายอยู่นะ นี่คืออะไร สองคน ป้าหลาน เบิ่งเมนูแล้วค่ะ เริ่มจะหิวค่ะ
ไม่เอาตีนเอาเป็ด
จะกินเป็ด นี่ไงมีเป็ดอยู่เนี่ย ค่ะเพื่อนๆ เดินจนค่ำจนมืดพักพามาเดินนั่นไชน่าทาวน์ค่ะ ตอนตอนแลง ป้าหลานหิว เป็ดโฟร์ซีซันโฟร์ซีซัน อ๋อ sorry คุณนะ ทริปนี้ให้พี่สาวพาเที่ยวนะคะ กับลูกสาว ได้ร้านนี้ยังนอ ส่งเป็นตาแสบบัทุลานบ่นอ นี่ค่ะ ถึงแล้ว Four Seasons เดี๋ยวเราจะมากินเป็ด Four Seasons กันนะคะไปเข้าไปข้างในปะ
No, we've done. We're just waiting for our food now.
โอเค ขึ้นข้างบนนะคะ ร้านเขา
นะคะ
ถึงแล้วค่ะ ป่ากับหลาน
ผักกระบุ้ง แล้วก็ผักชอย
อืมผัดผักบุ้ง
แล้วก็ผักชอย ที่อยากกิน
อันนี้อันนี้บ่แม่นผัก
บ่มาก
อันมักอยู่จ้ะ
อ่า
เอาผัดผักบุ้งเนาะ
จ้ะแล้วก็เป็ด
นี่นี่นะผัดผักบุ้งตัวนี้ นี่ผัดผักบุ้ง
จ้ะ อ่ะ
โอ้ยเมนูจะเป็นลมอยากกินทุกเมนูทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
น่ากิน โอ้ย เป็ด ผัดผักบุ้งค่ะ มีผัดผักบุ้งเด้อ
บอกเอาเผ็ดๆได้นะ
อืม บอกเอาเผ็ดๆได้เนาะ
อืมเข้ามาเผ็ดๆเฮาพอดีเจ้าล่ะ เอาเป็ดเป็นตัว
เป็ดเป็นตัว
Position มาถึงต้องได้กิน
โฆษณาร้านให้เขาเจ้าอีก
เดี๋ยวพี่จะกินเป็นตัวอย่างนะ
อืม อันนี้เป็ดนะคะ
Position
เป็ด Four Seasons ค่ะ ขึ้นชื่อลือสา ขึ้นชื่อมากค่ะ อยู่ในลอนดอน นี่ อร่อยค่ะ อร่อย เป็ดนะคะ เป็ดนะคะ
ผักบุ้ง
Wow, thank you.
Thank you. รักใจบ่
บ่ได้คิดว่ามันใหญ่ปานนี้ บ่ได้คิดว่ามันใหญ่ปานนี้
ถ้วยหรือกะละมัง
We didn't realize that it's gonna be this big.
แอนอยาก
Really big.
โอ้เป็นตาแสบตัว
ล่อลูกสาว ลูกสาวอั่นไปซื้อชาไข่มุกกินข้าวแล้ว ก็อยากกินชาไข่มุกอีก อร่อยบ่คะ
อิ่มง่วงนอน
อิ่มแล้วง่วงนอนทั้ง กินก็ไม่หมด อั่นตาใหญ่กว่าท้อง
ห่อกลับบ้าน
ห่อกลับบ้านตาใหญ่กว่าท้อง
ไม่ทิ้งของ มากินไก่
เอากินไก่
ไม่ไปต่อแล้วอิ่มแล้วกลับบ้านนอน
กลับมานอน
มองต่อมา ได้เลยวันนั้นเลย
ค่ะ
ชีฮาเบ
คิวยาวมาก
ถ่าตั้ง
เอาโซ่แน่โซ่แน่
ถ่าตั้งสิบห้านาทีไหม
พวกเนี้ยคุณคิวยาวมากเลยผมอยู่ในนะ
เอาชิมหน่อยลูกชิมหน่อย ก็ซื้อจะหาอันเนี้ย <laughs> อันนี้ว่าแล้วลูก
อันละสี่สี่ปอนด์
อ๋อ
สี่ปอนด์เจ็ดสิบ
เอาซิมมึงแสบคักอยู่บ่สมกับถ่ายอยู่บ่
ไม่ซิมดูลูกมันเป็นแนวไหน ป้าซิมแน่โอ้อยากซิมเด้
ทานมึง
อ่าเฮ็ดเป็นอยู่แนวนี้
เอาซิมมึงแสบอยู่บ่เป็นจังได
แซ่บอยู่
โอ้
คือได้ถ่าคักถ่าเนี่ย
แซ่บนอนทา บุ๋มซิมเนี่ยโอ้ยเป็นลมแป๊บ
ไหนมาซิมมึงกันนะ
ซิมซิม
เอามาซิมมึงคือถ่าคักถ่าเนี่ยแสบอีหลีติ
ถ่ายี่สิบนาทีอยู่มั้ง แซ่บอยู่บ่มักอยู่
คุณน่ะ แซ่บย่อนทาดน <laughs> อะไรนะรสชาติไม่เกี่ยวแซ่บย่อนทาดน อิ่มแล้วกลับบ้าน
อิ่มแล้วกลับบ้านกันค่ะ
หนาวหนาว
หนาวอะ รอให้ลุงมารับกลับบ้าน
ถึงบ้านแล้วลุงกำลังมารับ
ถึงบ้านแล้วให้ลุงมา รับ
two minutes ค่ะ โอเค see you
เป็นไง สนุกกันเนาะ
สนุกมาก ตอนนี้เรามาถึงสนามบินฮีโธรว์อะ
ขอบคุณ ขอบคุณหลาย ๆ จ้า ทุก ๆ คน ตอนนี้กลับบ้านกันละค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ชม เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อย สวัสดีค่ะ ลุงมารับแล้วขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
กลับบ้านเลยค่ะ
ขึ้นรถค่ะขึ้นรถ
It was really quick.
two minutes เอง
It wasn't two. I think it was fifty seconds.